สวัสดีครับ ครับผมวันนี้มาอยู่ที่ แม่น้ำบางปะกงนะแม่น้ำบางปะกงหรือปราจีนเขตอำเภอบ้านสร้าง บ้านสร้างปราจีนบุรี ตอนนี้น่าจะอยู่โค้งแถวแถว บางยางวัดบางยางนะฮะ มากับน้าโอ๊ตนะครับแฟนคลับจาก YouTube แล้วก็ตามมาอยู่ใน Facebook อยากลงเรือก็เลยพามาด้วย ครับผมน้าโอ๊ตทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมนี่เมื่อกี้น้าโอ๊ตจั่วขึ้นมาตวงแล้วนะ
ได้แล้วครับตัวหนึ่ง
เพิ่งตั้งกล้องให้ทันไม่ทันถ่าย โอเคครับผมประเดิมกระชังตัวหมานตัวแรกเอาไปก่อน <laughs> ฮะ เปล่าครับตกไปกินตกเล่นๆ ยังเค็มอยู่เลยครับเมื่อกี้ชิมดู ตรงตรงไหนครับ อ๋อเขาจอดกันแถวนี้ใช่ไหมฮะ ลุงตกอะฮะ ลุงตกติดเบ็ดเหรอฮะ คือตกปลาหรือตกกุ้งอะฮะ อ๋อ
ตามหา
พุ่งลงมาเลย แม่ ดีที่ขวาทัน โอ้ย กดหนักๆกดหนักๆ ไม่หนักเว้ยเบา อื้อหือตัว ใหญ่มาก ไป
กุ้งตาก อยู่ขันซ้อนโครงการนั้นเลย
โอ้
น้อง มันมาปลูกบ้านอยู่หาปลาก็เลยไม่ได้ทำอะไรก็เกษียณละ
อ๋อ
หาปลาพวกบ้านมาก็ปลาไปกิน
เอ้
เฝ้าสวนให้น้อง
ย
ดูแลต้นไม้ผักหญ้า
ตัวเก่าปะวะ ไม่ใช่ใหญ่กว่าเดิมหน่อย อื้อหือ อืมอืม อือหือไหนไหนดูไซส์โอ้ยตายแล้วครับ
โอ้โห ตัวแค่ไหน
กุ้งไข่ซะด้วย เล็กด้วยปล่อยไว้ครับตัวนี้
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่
นะ
ปล่อย
นี่ไข่นี่ไข่ปล่อยไว้
ปล่อยกุ้งไทยนะฮะ
เออโอเคครับ ไปเลยอ่ะโอเคหมดแต่กล้อง ไปอยู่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  อยู่อยู่ โอ้โห มีเสียงมีเสียง มีเสียง ติดวัดชัดๆเลยใช่ไหม หรือเปล่า
ติดเต็มเต็ม
เต็มเต็ม
งดเผยแพร่ภาพดิ อือหือข้างในกินอีกแล้วนะ หลุมหลุม
อืมอืมปักเป้า
ตัวอะไรครับ
ปักเป้าไง
สองตัว รวด
อือหือ ข้างนอกก็มีเว้ย
มันอยู่ข้างนอกเยอะกว่าอีกว่ามันอยู่ข้างนอกเยอะกว่าอีก
อืม แล้วทำไมมันกินแต่ข้างใน
จังหวะมันยังไม่เออยังไม่เจอ
อื้อหือ
ต้องเจอตัวใหญ่มั่งเลย
อืมไม่รู้ว่ากุ้งโธ่
อะไรครับปลา
ปลา กุ้งวะ นิ่งๆกุ้งนี่นะ โอ้ หนึ่งคันแทบตกน้ำ
นึกจะกินก็กิน
อืม
ตัวเล็กนี่แสบ กล้ามแล้ว
เอ้าหลุด
คู่เลย
โอ้ ย ไอ้คันนี้สึกมันแดกไม่น่ายกคันนี้เลย
โอ้โหไข่ใหญ่มาอีกแล้ว
ครับผมเมื่อคืนกลับมามืดไปหน่อยเกือบไม่ทันเคอร์ฟิว พอดีว่าน้ำมันลงแห้งจัดเรือขึ้นลำบากมาถึงบ้านก็สี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มแล้วได้ แบ่งไอ้น้องที่ไปด้วย น้องมันแบ่งไว้ให้แล้วก็อันนี้พอได้ต้มครับ ช่วงบางปะกงช่วง ตรงนั้นเขาเรียกบางเตยขึ้นไปบางเตยช่วงจังหวัดปราจีนบุรี กุ้งจับดีแต่ว่าเป็นกุ้งไซส์เล็กๆไซส์เล็กๆไซส์ไม่โตเท่าไหร่ครับผม ก็ เนี่ยฮะ ไซส์ประมาณนี้ เป็นกุ้งนางซะส่วนใหญ่ ไม่โต น่าจะสองคนน่าจะได้ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบตัวครับ เจ็ดแปดสิบตัวน่าจะได้เดี๋ยวผมจะลองนับคร่าวๆ ว่าของผมได้กี่ตัวแล้วก็เดี๋ยว ไว้คลิปหน้า คลิปหน้าจะไปไหนแล้วเดี๋ยวถ่ายมาให้ชมอีกทีใครสนใจจะไปตกกุ้งด้วยกันก็ทักกันเข้ามาได้ฮะหรือเข้าไปที่ Facebook ตกกุ้งตกปลานะฮะเข้าไปแอดเข้าไปอยู่ในกลุ่มตกกุ้งตกปลาใน Facebook แล้วเดี๋ยวผมจะมีลงชวนอยู่เรื่อยว่าจะไปตกกุ้งที่ไหน ไปด้วยกันได้ครับผม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับ